ทุกครั้งที่ดำน้ำก็มีหลายสิ่งค่ะที่แนนซี่คิดถึง หนึ่งในนั้นก็คือเจ้ากระเบนแมนต้า และครั้งนี้แนนซี่ก็คาดหวังนะคะว่าเราจะได้เจอกับมัน เราดำน้ำกันอยู่นานเชียวละค่ะ เฝ้ามองและรอคอยอย่างตั้งใจ สุดท้ายแนนซี่ก็ยังไม่เห็นเงาแมนต้าเลยค่ะ แม้แต่ฝูงปลาที่เราเคยจินตนาการไว้จากภาพที่เคยเห็น ว่าจะมีเข้ามาเล่นด้วยกันแบบใกล้ชิด ก็ยังไม่เจอเลยนะคะ แอบผิดหวังเล็กๆค่ะ
แมนต้าค่ะแมนต้าดำไม่เจอแต่ว่ามาเลยค่ะนี่ตัวใหญ่ด้วย
เห็นกันจะๆแบบนี้ใครจะรอช้าล่ะคะ ต่างคนต่างรีบหยิบหน้ากากกับท่อสน็อกเกิลกระโดดลงน้ำกันเลยค่ะ ไปค่ะ ลงไปยนโฉมและทักทายเจ้าแมนต้าพร้อมๆกันค่ะ กระเบนแมนต้าเป็นหนึ่งในสัตว์ใต้น้ำที่นักดำน้ำแทบทุกคนอยากพบ อยากเจอ และอยากใกล้ชิดกันทั้งนั้นค่ะ เพราะเป็นปลากระเบนที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และเจ้าแมนต้านี่นะคะ ยังถูกจัดว่าเป็นปลาที่ฉลาดที่สุดในบรรดาปลาทั้งหมดอีกด้วยล่ะค่ะ นี่แหละค่ะ มิตรภาพและความประทับใจที่ยากจะลืมเลือน เมื่อเราได้ลอยตัวดูความสง่างามของท่วงท่าการโผบินหาอาหารของเจ้ากระเบนแมนต้า ที่แม้ว่าเราจะสะสมประสบการณ์การดำน้ำมานานแค่ไหนก็ตาม แต่เราก็จะมีความสุขใจทุกครั้งค่ะ ที่ได้เจอกับสัตว์น้ำที่มีขนาดใหญ่แบบนี้
นี่ดำน้ำเสร็จแล้วเราก็ต้องมาแกะอุปกรณ์อย่างนี้ ดูสีน้ำสิ สวยปะ แล้วฝั่งนู้นก็สวยมากๆเลย เรากำลังจะไปกินข้าวกลางวันกันนะคะ ซึ่ง เราต้องเดินจากเรือลำเล็ก ไปยังเรือลำใหญ่
อาหารบนเรือก็จะเป็นแบบบุฟเฟ่ง่ายๆค่ะ แต่ก็สามารถรับประทานได้ไม่อั้นนะคะ เพราะเราก็ต้องใช้พลังงานเยอะ เพื่อจะได้มีแรงออกไปดำน้ำกันต่อค่ะ ตอนนี้อิ่มแล้ว แนนซี่จะพาไปชมส่วนต่างๆของเรือลำใหญ่ ซึ่งเป็นที่พักตลอดทั้งทริปของแนนซี่และ The Diver ค่ะ
โอเค นี่ก็เป็นห้องนอนของแนนซี่นะคะ แนนซี่กำลังจะขึ้นไปข้างบน ไปดูบรรยากาศเรือของเราว่าเราอยู่กันยังไง นี่ห้องนอน นี่เตียง เป็นเตียง2ชั้น นี่ เตียง2ชั้น แล้วก็ที่เก็บของ นี่ มีโต๊ะเครื่องแป้งด้วยนะ แล้วก็มีนี่ กล้องแนนซี่ นะ เสร็จปุ๊บห้องน้ำ นี่ ห้องน้ำ มีห้องน้ำในเรือด้วย สะดวกสบาย
รวมๆแล้ว เรือลำนี้ก็เหมือนกับโรงแรมลอยน้ำเลยล่ะค่ะ มีทั้งหมด 4 ชั้นด้วยกัน ชั้นล่างสุดจะเป็นห้องนอน ซึ่งก็จะมีลักษณะเป็นเตียง 2 ชั้น แล้วก็มีห้องน้ำในตัว ชั้นที่ 2 ก็จะเป็นห้องอาหาร ห้องนั่งเล่น แล้วก็ใช้เป็นพื้นที่สำหรับฟังบรีฟจาก Dive Leader ก่อนลงดำน้ำด้วยค่ะ ส่วนชั้น 3 จะเป็นที่นั่งสำหรับสังสรรค์ และชั้นบนสุดก็เป็นดาดฟ้าเรือค่ะ สำหรับแนนซี่แล้วก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆค่ะ แต่การที่จะต้องอยู่บนเรืออย่างนี้ตลอด ก็มีอาการเมาเรืออยู่บ้างเหมือนกันนะคะ และนี่ก็คือบริการจากเรือ Live Abroad ที่เขาจะจัดไว้ให้นักดำน้ำได้ขึ้นเกาะ ในช่วงเวลาอาหารเย็นค่ะ บนเกาะเล็กๆ ที่สุดแสนโรแมนติกแห่งนี้ค่ะ
นี่ตอนนี้นะคะแนนซี่ก็ได้ขึ้นมาทานอาหารดินเนอร์บนเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งนะคะ ที่เรือ Liveaboard เขาจะมาจอดไว้ตอนนี้ก็มีอยู่3ลำทั้งหมด3ลำนี้ แล้วเราก็จะได้เห็นพระอาทิตย์กำลังตกดินด้วย
หลังจากได้เพลิดเพลินกับบรรยากาศและมื้ออาหารค่ำบนเกาะ แนนซี่ก็กลับขึ้นเรือเพื่อเตรียมตัวพักผ่อน
มาจริงๆด้วยอ่ะ
เฮ้ยนั่นแหละไม่ได้เอามือถือมา
ไปหยิบ GoPro มาเร็วไปหยิบ GoPro มาส่อง
พี่เอามือถือถ่ายแนนสิ
แล้วเราก็ต้องแปลกใจเมื่อได้เจอกับเจ้าแมนต้าค่ะ
ตอนกลางคืนนะคะ แมนต้าขึ้นมาค่ะเพราะว่ามากินแพลงก์ตอนเห็นไหมคะเห็นไหมคะ ตัวใหญ่มาก มากินแพลงก์ตอน สุดยอด
ก็ใครจะไปคาดคิดล่ะคะว่าจะมีเจ้าแมนต้าขึ้นมาว่ายน้ำเล่นอยู่ที่ท้ายเรือค่ะ ตัวใหญ่มาก บินตีลังกาอยู่ตั้งหลายรอบ เหมือนกับว่ามันขึ้นมาโชว์ตัว อวดโฉมเพื่อเป็นรางวัลให้กับความพยายามของแนนซี่ ที่วันนี้ทั้งวันเราเฝ้าดำน้ำตามหากันมาตลอดค่ะ ความบังเอิญนี้เกิดจากที่เรือ Live Abroad จอดลอยลำเรืออยู่กลางทะเลค่ะ ซึ่งเขาก็จะเปิดไฟที่ท้ายเรือทิ้งไว้ ทำให้มีแพลงก์ตอนขึ้นมาเล่นไฟกันอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ ดึงดูดให้เจ้าแมนต้าตัวนี้โฉบเข้ามาใกล้ๆเราแบบไม่กลัวใครเลยล่ะค่ะ พักสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาพบกับจุดดำน้ำที่แนนซี่อาจจะได้เจอกับเจ้าฉลามวาฬยักษ์ใหญ่ใจดีแห่งท้องทะเลที่มัลดีฟส์ช่วงหน้าค่ะ